ส่วงี้เลือนไปไส่ก็เห็นแต่ข่าวธุรกิจเครือข่ายพู้เจ้าคือสิหูนอราเมนบริษัทใดแต่คนสิบว์วออกวาเมนบริษัทใดพผูเจ้าคือสิหูเขาประเด็นเนาะเขาประเด็นเลยสิบวาวลลายายญหา่างคำว่าธุรกิจเครือ,ข,อข่ายเนาะคำว่าธุรกิจเครือข่ายมันเมนวิธีการหาเงินที่ว่ากำลังมาแหงที่สุดในสังคมออนไลน์ในปัจจุบันนี้ มันมาในหูแบบเนะนำมาในหูแบบแนะนำมาในหูแบบสักส่วนต่อๆกันเป็นเครือข่ายเนาะมันจะมีซ e อมีเมทีมลัก,มเ,มมกมเมทีมย่อยมีลูกทีมโนนนี่นันก็ว่าไปเนาะดังนั้นไพท่ว่าม,มีโอกาสได้เลื่อนมาเห็นคลิปนี้นะให้ฟังไว้เป็นคติเตือนใจตัวเองเนาะเพื่อว่าสิบเรตุกเป็นเหยื่อ หรือว่าเป็นเครื่องมือหาเงินให้คนอื่นตรงมิสติ Mystery, เนาะผลิตภัณฑ์ของธุรกิจเครือข่ายนะคนทั่วโลกจะบอหับหูจะหูแต่อยู่ในมูแม่ทีมลูกทีมหรือว่าในวงแคบแคเท่านั้นเนาะถ้าทีอัใส่ยผลิตภัณฑ์ขายตรงเนาะเซนมาผวกเครื่องสํำอางทีบามามืด เครื่องสมานทิวาม่า,ม,ามือสบู่คีบโลซันอาหารเสริมคอลอคอลาเจนไฟเบอร์กาแฟพร้อมกาแฟจอยสุ่มนี้เนาะต้องระมัดระวังต้องระมัดระวังถึงความอ่าปลอดภัยของตัวเองในการบริโภคเทมโฆษณาโอเวอร์เกินจริงอีกอืมจะหูได้แนวได้ว่าตัวเองตกเตป็นเหง เนาะจะาหัได้แนวไดว่าตัวเองตุ๊กเป็นเืงอของธุรกิจเครือข่ายเพื่อนซิมี่คำว่าแบบรู้ลาเนาะเพื่อนซิมี่คำว่าแบบรู้ลาซีอีโอบอเอ่ยเมทับเมทีเม,ท,ม,ท,มทีบหน่อยเมทีบใหญ่เปิดบินโทนันทโทนี่ละแมนโลดเนาะแมนโลดสิบอกให้อา่าคนที่ว่าคนที่รวยเอารวยเอานะสิบอกให้ คนที่รวยเอารวยเอาละเม่นซีอีละเม่นแม่ทีมพุนเดอ้อโบไดเมนพวกที่ไปเปิดบินดอกเดอ้อสิบอกให้เออพวกที่รวยเอารวยเอาถ้ามาในเมื่อเขาขายดีเนาะในเมื่อว่าเขาขายดีเที่หนาที่ทาจนรวยปันนั่นนะสินค้าเขาหะนะคือบนไปทัวร์โลกเป็นยัง ข้าวหลกคือบหับหูอันสินสินขาเขาผลิตภัณฑ์ของเขาฮะมันหอนว่ามันบวไรบวไรคลายไห้ไพมันคลายให้พวกไปเปิดบินฮะแล้วแล้วพวกเปิดบินที่ล้งเสือหันก็เอาผลิตภัณฑ์ตัวน,นั้นหันไปคายไปกินเองไปอาบเองไปใส่เองบเบิร์ตกะทิมสะ ยูยู่พื่อนหันเนาะเสียคุณเบิร์อายุแล้วก็ไปจูดทิมเอาไปเพาทิมถ้ามาเงินตัวนาหารมันไปใส่มันก็ไปเข่าทวงพวกซีโอพวกเมทับเมทีมหันตาวะเออเขาก็รว่วเออนั้นวิธีการรว่วของเขาหันสิบอกให้เออมันเป็นแน่นันแหละทุกคนอยากรว่วเนาะ ทุกคนอยากรวยอยากมีเงินแต่ต้องมีสติอย่าไปตุกเป็นเนื้อหรือว่าเป็นเครื่องมือหาเงินให้เขาคอยผู้เว่าอยู่นี่ก็อยากรวยอยากรวยอยากมีเงินแต่คอยหู้เนาะคอยหู้คอยเขาใจกลอุบายการหาเงินแบบนี้เนาะบ่มีไผ่บ่มีไผ่มาตัวคอยได้ท้าว่าพวกเจ้ามีเงินนะ เอาไปทำมาหากินเองโลชิได้เงินบางคนเฮ็ดเวียกจากวัทรไรปีเพื่อสิหอ้มเงินได้ก่อนหนึ่งมาเสียไปกับขามาเปิดบินทอน,นัทโทนี่เลททอนัทโทนี่ลงเสือเขายหอนเขาอวดลวยอวดเงินอวดข้าอวดลดอวดบ้านกินรู้อยู่แพ่งกับปฏิเสธบร้เนอะ อ่าทุกคนมีมีกิเลสทุกคนมีกิเลสเห็นเห็นแล้วก็อยากได้คิดว่าไปขาไปขายน้ำเขาแหละตัวเองก็คือสิได้คือเขาต่ที่จริงแล้วถือกหลอกพวกเจ้าเคยเห็นบอเจ้าของผลิตภัณฑ์ขายตรงที่เขาหลามเข้ารวยเขาเขาเขา,เขาออกมาอวดรวยพวกเจ้าเคยเห็นบอคอยบ่กเคยเห็นคอยฮห่นคอยบ่เคยเห็นอันนี้แหละ อันนี้แหละคือค้องจริงอันนี้แหละคือค้องเถบดไอออกมารอแมงเมาบินเขากองไฟเดอ้อเออแล้วพวกเจ้าหูบอกว่าผลิตภัณฑ์สุ่มนานหาันมันมียางเหน่เนาะมันมันมียางเหน่คือวระพูกเจ้าคือพ่อสีสีหูเนาะว่ามันมียางเหน่ที่ว่าเห้าบริโภคที่ว่าเขากินมาเต้นเต้นหน่อยๆจนใหญ่จนใหญ่จนเถาจนเถาคู่มือนี่ก็ยังกินยังใส่แล้วก็ยังเห็นขายตามท้องตลาด เนาะมีหลายอย่างเนาะมีหลายอย่าง,าางบวชสิเป็นเครื่องกินเครื่องกินเครื่องดื่มเครื่องใสเครื่องสํำอางแฟบสบู่เนาะอันนี้แหละคือคือของแทอันนี้แหละคือของจริงอันนี้แหละปลอดภัยเนะาะบอไรโฆษณาเกินจริงบอไรซักส่วนไัยมาเปิดบินผลิตออกมาจำหน่ายปกติคนทั่วโลกนํำใสคนทั่วโลกฮูจักคนทั่วโลกกิน บมเมนซีมีเมทับเมทีมออกมาสอกหาคนไปเปิดบินเพื่อไปค้าใไขคนอยู่ในวงแคบๆเนาะวั่งมา้ลายคนที่ผ่านผ่านไปผ่านมาเห็นข่าวตัวนี้คงจะได้บทเรียนและก็ได้ความหงจากเหตุการณ์ตัวนี้ไปนำใส่ในชีวิตของตัวเอง่ะละ่ะใ,ให้มีสติในการลงขึ้นการทํามาหากิน การใส่ใจเงินค้ำ <c oughs> เพราะว่าเงินค้ำนี่มันหายากว่าสิไดใมาบบวม่นง่ายบางคนอาจเป็นเงินก่อนเดียวที่ฮิปโฮมาตลอดชีวิตมาเสียกับคำว่าเปิดบินรีทหนัเทานี้เนาะตองมีสตีเนาะตองมีสตียาตกเป็นเห่อเนอะาะอย่าไปตกเป็นเหงอไปเป็นเครื่องมือ หาเงินให้เขาจกเอาเงินในกระทงตัวเองในกระเป๋าตัวเองไปหายคนอื่นเนาะเศรษฐกิจแห่งฟืดเครื่องเขาอยากมากแพ่คนหาก,กินแบบโกัปกก็มีหลายหาก,กินบนความทุกของคนอื่นก็นมีหลายสําคัญคือสติสต,สติแล้วก็สติแล้วฮอสิลอดเนาะขอบใจหลายๆทุกคนที่เขามาเบิงมาฮับฟังหับสมแล้วเจอกันไมค์คิหนาไปก่อน